Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing.
กว่าที่ใครสักคนจะมาเป็นผู้ชนะได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านอุปสรรคและความล้มเหลวมามากมาย
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
เหล่าผู้เข้าแข่งขัน KPN Award ครั้งที่ 22 ทั้ง 10 คนก็เหมือนกัน ที่ต้องแข่งขันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อที่จะได้เป็นหนึ่งเดียวบนเวทีการประกวดแห่งนี้ แต่ท้ายที่สุดมีเพียง 2 คนที่ได้พิสูจน์ให้คนดูทั้งประเทศเห็นแล้วว่า พวกเขาเหมาะที่จะเป็น 2 คนสุดท้ายบนเวทีการประกวด KPN Award ครั้งที่ 22 กู๊ด ชยพล ปัญหการ กับความตั้งใจและความพยายามที่ทำให้เขาได้คะแนนโหวตสูงสุดใน KPN Award ครั้งที่ 22 ไปมากถึง 3 สัปดาห์ จี จีราพร วิเศษเจริญ
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นแล้ว
กับการไม่ย่อท้อและมุ่งมั่นจนถึงที่สุดทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เด็กที่สุดที่สามารถผ่านเข้ามาในรอบ final กว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ พวกเขาต้องพยายามแค่ไหน ติดตามใน The Artist Series KPN Award ครั้งที่ 22 ตอนที่ 3 We are the Champion ก่อนที่จะไปดู2คนสุดท้าย เราไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนั้น ผู้ที่น่าจับตามองมากที่สุด กู๊ด ชยพล ปัญหการ
กูเป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าไม่ได้จริงจัง ไม่ได้แบบว่าเรียนดนตรีเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงจัง แต่เคยเรียนดนตรีไทย แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับการร้องเพลงไงแต่เคยเรียนดนตรีไทยเล่นระนาดเอกครับ ตอนอยู่ประถมเงี้ยเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีกู๊ดอยู่ในนั้นอ่ะแสดงก็ต้องมีกู๊ดไม่ว่าโรงเรียนจะทำอะไรก็ต้องมีกู๊ดเพราะว่ากู๊ดจะเป็นคนชอบทำ โอ้ยอ้วนดำตัวใหญ่ ดำหน้าก็เป็นด่างๆผิวสีไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยตอนที่อ้วนที่สุดคือม.3 ม.3 น้ำหนัก 92 โลม.ปลายต้องเรียนรด.กลัวทหารก็เลยคิดว่าเออว่ะมันต้องลดละไม่ไหวละประกอบกับเป็นนักกีฬาแบดมินตันของโรงเรียนซ้อมหนักมากเหงื่อเต็มตัวไปหมดตอนนั้นก็น้ำหนักก็เริ่มลงเริ่มลงพอน้ำหนักเริ่มลงในระดับหนึ่งก็แบบพอมีคนมาทักว่าแบบเฮ้ยผอมลงมันดูดีขึ้นเราก็แบบมีกำลังใจเหมือนเราชนะตัวเองด้วยเหมือนเราได้ทำแล้วก็มีคนชมมีคนชอบเราด้วยอะไรเงี้ยก็เริ่มลดเริ่มลดเริ่มลดมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ ตอนปี 2 ที่เข้ามหาลัย กูได้ไปสมัคร TU Band บังเอิญได้เป็นสมาชิก TU Band และการที่เป็นสมาชิก TU Band ต้องมีการร้องประกวด เป็นการร้องบนเวทีต่อหน้าคนแบบครั้งแรกในชีวิตของกูแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศประเภทเพลงสากล ตั้งแต่ตอนนั้นมามันเลยมีความรู้สึกว่าเราก็แบบร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบร้องเพลงก็เลยหาประกวดมาเรื่อยๆ และความรู้สึกบนเวทีที่ตอนร้องประกวดธรรมศาสตร์ของ TU Band นะครับ มันแบบเวลาเราร้องเพลงจบแล้วคนปรบมือมีคนเอาของมาให้ มีคนมาเชียร์ เรียกชื่อเราอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย ก็เลยเริ่มมองหาการประกวดที่แบบจริงจังสักที จนมาปีนี้ได้ประกวด KPN แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเข้ามาถึงรอบ 10 คนสุดท้าย
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
ก่อนจะประกาศว่าคุณเข้ารอบต่อไป คุณเข้ารอบต่อไป คุณจะมีความรู้สึกแหยงอยู่ตลอดเวลา กลัวจะไม่มีชื่อเรา
ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ
วินาทีที่ออกไปยืนอยู่ในใจคิดว่าขอให้เป็นเรา ขอให้เป็นเรา ขอให้เป็นเรา
ขอแสดงความยินดีกับ กู๊ดครับ
แล้วก็เป็นชื่อเราจริงๆ สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเว้ย เราได้เป็น 10 คน 1 ใน 10 คน สุดท้ายของ KPN ปีนี้ เราได้มีอย่างน้อย1วีคที่เราจะได้แสดงบนเวทีต่อหน้าทุกคน ก็พอได้เข้ามาเป็น 10 คนสุดท้ายปุ๊บ เป้าหมายก็คือต้องเป็นแชมป์ นั่นคือรางวัลสูงสุด มันคือการประสบความสำเร็จบนเวทีนี้ แต่พอเข้ามาในแต่ละวีคได้เริ่มสนิทกับเพื่อนมากขึ้น เริ่มคุยเห็นความสามารถของเพื่อนมากขึ้น ความคิดที่จะเป็นแชมป์มันหายไปเลย มันไม่มีอยู่เลยจริงๆนะ
แต่การที่กู๊ดได้เป็น1ใน 10 ของ KPN Award ทำให้กู๊ดต้องยอมเสียสละกับบางสิ่ง
ตอนแรกความจริงคือกู๊ดจะไม่ได้ทำงาน ยังไม่อยากทำงานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่ามีคุณพ่อครับเขาบอกว่าถ้าเกิดกู๊ดไม่ทำงาน กู๊ดจะเอาเงินที่ไหนใช้ กู๊ดเรียนจบแล้วนะ กู๊ดยังจะขอเงินแม่ใช้อยู่ไปวันๆเหรอ ผมก็เลยตัดสินใจไปสมัครงาน แล้วก็บังเอิญโชคดีที่แบบเขาปราณีรับผมด้วย
พอเขาได้งานมาจริงๆเขายังส่งเงินให้แม่นะ ยังมีเงินส่งให้แม่เขาด้วยนะ
<chuckles>
แล้วเขาก็ทำงานเขาก็บอกว่าพ่อกู๊ดขออันนี้ครั้งหนึ่ง ถ้ากู๊ดไม่ได้จริงๆนะกู๊ดจะไป
อืม เรียนต่ออืม
เรียนต่อ ไม่ได้ด็อกเตอร์กู๊ดไม่กลับ
อืม
ช่วงที่เขาเริ่มได้ทำงานเขาก็เริ่มประกวด ผมก็เลยถามน้องคำถามหนึ่งว่าลองถามใจตัวเองดูดีๆอยากมีชื่อเสียงหรือว่าอยากเป็นนักร้อง เขาก็ให้คำตอบผมมาอย่างชัดเจนนะว่าเขาอยากร้องเพลง ถ้ารู้สึกว่าอยากร้องเพลงจริงไปให้สุด
ตอนนี้กูอายุแค่ 22 มันอาจจะดูเยอะสำหรับคนอื่น แต่สำหรับกูยังคิดว่ามันยังน้อยอยู่กับการที่เรามีฝัน กูก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามาร้องเพลงก่อนดีกว่า ยิ่งอายุมากยิ่งอะไรเงี้ย โอกาสการทำตรงเนี้ยตามฝันตรงเนี้ยมันน้อยลง กูก็เลยตัดสินใจที่จะลางานมาแล้วมาทำตรงนี้ก่อน
ถึงแม้ว่ากู๊ดจะเข้ารอบมาได้ด้วยความสามารถ แต่ก็ยังมีกระแสบางกระแสที่ทำให้เขาต้องหนักใจ เนื่องจากกู๊ดเป็นน้องชายของเกรทวรินทร์ ปัญหการ ดาราและนักแสดงชื่อดัง ซึ่งนั่นทำให้เขาถูกกล่าวหาว่าเข้ารอบมาได้ด้วยเส้นสายของพี่ชาย
เสียใจ <laughs> บอกได้เลยว่าเสียใจในระดับหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะแต่ว่าเรากลับมีคนมาว่าว่าเราทำแบบนั้น กูเข้ามาประกวดเนี่ยกูไม่เคยบอกให้พี่เกตบอกว่าพี่เกตพี่เกตพอจะรู้จักใครไหมลองคุยให้เขาลองคุยให้หน่อยดีว่าจะเอากู๊ดเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยกูไม่เคยทำแบบนั้น แล้วกูไม่คิดที่จะทำด้วย ถ้ากูใช้เส้นเข้ามานะ แล้วกูไม่มีศักยภาพหรือไม่มีความสามารถจริงๆนะผลงานที่ออกมามันต้องฟ้องอยู่แล้วอะกูมายืนอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้กูทำด้วยความสามารถของกูกูไม่เคยใช้เส้นของพี่เกตเข้ามา
ผมมองว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมาพูดว่าเขาเป็นน้องผม ซึ่งผมเห็นด้วย แล้วผมเชื่อว่าเขาก็ทำถูก เพราะถ้าจะต้องมาโตเพราะพี่ พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไปด้วยตัวเองเถอะ
ให้เวลากูแล้วกูจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ากูมีความสามารถจริงๆ